มาดูข้อสอบ error นะครับ ใน CU-TEP TU-GET ก็มีนะครับ ข้อนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกเราจำเป็นจะต้องรู้สูตรนะครับ แล้วมันจะทำได้ง่ายขึ้นเยอะเลย จากสูตรเราบอกว่า prepo บวก noun หรือ gerund คราวนี้เรามาดูนะครับ ตัวอย่างเช่นนะ prepo พวกคำทั้งหมด in on at อย่างเงี้ยนะครับคำว่า with อย่างเงี้ย with นะครับคำว่า of อย่างเงี้ยนะครับ พวก noun เนี่ยเราก็ต้องรู้วิธีสังเกตว่าลงท้ายยังไงแล้วจะกลายเป็นคำนามนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็น gerund gerund ก็คือ verb ที่เอามาเติม ing แล้วก็จะกลายเป็นคำนามนะครับ ตามสูตรนะครับ prepo บวก noun หรือ gerund นั่นเองอ่ะเริ่มลงมือทำนะครับข้อนี้เราจะไม่แปลนะครับ จริงๆ ทุกข้อเราก็จะไม่แปล เราจะพยายามจัดโครงสร้างดูนะครับ เปิดวงเล็บหน้า of ปิดหลัง money เพราะว่า of เป็น prepo และ money เป็น noun เปิดวงเล็บหน้า in ครับ และปิดหลังคำว่า society เพราะ in เป็น prepo และ society เป็น noun ต่อมาเปิดวงเล็บหน้า of ครับ และปิดหลัง wealthy ครับ แต่จุดนี้เราจะเห็นข้อที่เป็น error หรือข้อที่ผิดแล้ว นั่นก็คือ wealthy เนี่ยถ้าสะกดอย่างเงี้ยมันจะเป็น adjective นะครับ แต่วิธีแก้นะครับ เนื่องจาก of เป็น prepo ต้องบวก noun ใช่ไหมครับ เราต้องเปลี่ยนให้เป็นคำว่า wealth ซะ ซึ่ง wealth ถ้าสะกดอย่างนี้จะเป็น noun เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องรู้ด้วยว่าคำไหนเนี่ยมันเป็น adjective คำไหนมันเป็น noun นะครับ อะไรพวกนี้สำคัญนะครับตามสูตร โอเค เราไม่ต้องแปลครับ แต่เราได้คะแนนแล้ว